สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องกรณีของการตรวจรับพัสดุกันค่ะ คุณผู้ฟังคะการตรวจรับพัสดุนะคะเป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งค่ะในการจัดซื้อพัสดุนะคะซึ่งจะต้องมีคณะกรรมการตรวจรับเพื่อให้เป็นไปตามคุณลักษณะเฉพาะหรือเงื่อนไขข้อกำหนดในสัญญาค่ะโดยผู้ที่ทำหน้าที่นี้เนี่ยจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับทางราชการได้ค่ะในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะมาศึกษากรณีที่มีการตรวจรับพัสดุ ทั้งที่ผู้รับจ้างยังทำงานไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า เมื่อเราได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่กรรมการต่างๆ ตามที่หน่วยงานได้มีคำสั่งให้ปฏิบัติเพิ่มเติม จากหน้าที่ในตำแหน่งหลักของเราแล้ว เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่นั้นอย่างไร ไม่ให้เกิดความเสียหายกับทางราชการพอเมื่อเกิดความเสียหายขึ้น เราเองก็ต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นคณะกรรมการกำหนดราคากลาง คณะกรรมการเปิดซองประกวดราคา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การได้รับแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ เราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะคะ เพราะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่เราไม่ได้มีความรู้ ทักษะในเรื่องนั้นๆเหมือนกับงานในหน้าที่หลักของเรา เพราะบางท่านเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน แต่ต้องไปตรวจรับงานก่อสร้าง สร้างถนน สร้างอาคารแบบนี้ใช่ไหมคะ นั้นในวันนี้จะเป็นกรณีการตรวจรับงานจ้าง ซ่อมรถยนต์ส่วนกลางกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนนะคะว่า กฎหมายได้บัญญัติให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุมีหน้าที่ในเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างนะคะ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ พอศสองห้าสามห้า ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด วงเล็บสอง กำหนดให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ มีหน้าที่ตรวจรับพัสดุให้ถูกต้องครบถ้วนตามหลักฐานที่ตกลงกันไว้ สำหรับกรณีที่มีการทดลองหรือตรวจสอบในทางเทคนิคหรือทางวิทยาศาสตร์ จะเชิญผู้ชำนาญการหรือผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับพัสดุนั้นมาให้คำปรึกษาหรือส่งพัสดุนั้นไปทดลองหรือตรวจสอบณสถานที่ของผู้ชำนาญการหรือผู้ทรงคุณวุฒินั้นๆก็ได้ ในกรณีจำเป็นที่ไม่สามารถตรวจนับเป็นจำนวนหน่วยทั้งหมดได้ ให้ตรวจรับตามหลักวิชาการสถิติ กรณีที่กรรมการตรวจรับพัสดุได้ลงลายมือชื่อตรวจรับพัสดุก่อนที่ผู้รับจ้างจะทำงานแล้วเสร็จ และต่อมาผู้รับจ้างได้ส่งมอบงานจนครบถ้วน แต่ล่าช้าเกินกว่ากำหนด เป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการพัสดุ พอศสองห้าสามห้า และกรณีเช่นนี้ ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่ไม่ควรได้ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ อันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และเป็นการกระทำอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงหรือไม่
เรื่องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนะคะ เพราะว่านอกจากกรรมการตรวจรับเนี่ยเขารับตรวจรับงานไปก่อนแล้ว พอต่อมาเมื่อถึงเวลาส่งมอบก็ส่งล่าช้าเกินกว่ากำหนดอีก เห็นได้อย่างชัดนะคะว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากๆค่ะ แล้วความเป็นจริงของข้อเท็จจริงนี้ล่ะคะ เป็นยังไงคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาศึกษาข้อเท็จจริงในคดีนี้กันค่ะ คดีนี้นะคะผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ซึ่งได้แก่กรมทางหลวงชนบทนะคะ มีคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ ตามมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งได้แก่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กรณีขณะที่ผู้ฟ้องคดีดำรงตำแหน่งนายช่างเครื่องกลห้า สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบท ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ร่วมกับนายพและนายส ในงานจ้างซ่อมรถยนต์ส่วนกลาง หมายเลขครุภัณฑ์ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยร่วมกันลงลายมือชื่อตรวจรับงานซ่อม ในใบตรวจรับพัสดุ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าสามแปด ทั้งที่งานซ่อมยังไม่แล้วเสร็จผู้รับจ้างจึงส่งมอบงานล่าช้ากว่ากำหนด แต่มีการเบิกจ่ายเงินค่าซ่อมแซมรถยนต์คันดังกล่าว ให้กับผู้รับจ้าง ถือเป็นการไม่ปฏิบัติตามข้อ เจ็ดสิบเอ็ด วงเล็บสอง ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการพัสดุ พอศสอง ห้าสามห้า ทำให้สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทได้รับความเสียหาย เป็นความผิดทางวินัย ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่ไม่ควรได้ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ และเป็นความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง และฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และมีความผิดอาญา ฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญา เมื่อผู้ฟ้องคดีได้รับทราบคำสั่งดังกล่าวแล้ว ผู้ฟ้องคดีก็ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าว จึงยื่นอุทธรณ์ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม ซึ่งได้แก่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม มีคำวินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์ ผู้ฟ้องคดีเห็นว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ดำเนินการสอบสวน หลังจากที่ผู้ฟ้องคดีกระทำผิด เป็นเวลากว่า สิบ ปี โดยไม่ปรากฏเหตุแห่งความล่าช้า ประกอบกับต้นสังกัดเดิมถูกยุบเลิกไป เป็นผลให้ผู้ฟ้องคดี ไม่อาจรวบรวมพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตามข้อกล่าวหาได้อย่างครบถ้วน และไม่เปิดโอกาสให้ผู้ฟ้องคดี ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา หรือนำพยานหลักฐานมาหักล้างแก้ข้อกล่าวหา เป็นการใช้ดุลพินิจลงโทษที่รุนแรง ไม่สมควรแก่ความผิด จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลมีคำพิพากษา หรือคำสั่งให้เพิกถอนมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ที่มีมติว่าผู้ฟ้องคดีมีความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ และคำวินิจฉัยของผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม ที่ให้ยกอุทธรณ์
กรณีนี้เนี่ยคือผู้ฟ้องไม่เห็นด้วยกับคำสั่งจึงได้ยื่นอุทธรณ์แล้วทางศาลล่ะคะได้มองในเรื่องของประเด็นนี้เนี่ยว่าต้องวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ซึ่งคดีนี้นะคะ ศาลเห็นว่ามีประเด็นปัญหาที่สำคัญที่จะต้องวินิจฉัยอยู่สองประเด็น คือประเด็นแรก ผู้ฟ้องคดีกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่ไม่ควรได้ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ และฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า ผู้ฟ้องคดีให้การต่อเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้า สามเก้า รับว่าการซ่อมรถยนต์คันดังกล่าวยังไม่แล้วเสร็จ แต่ที่ลงลายมือชื่อเพราะเห็นว่านายพอประธานกรรมการได้ลงลายมือชื่อตรวจรับ และเจ้าของอู่ให้การเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าสามเก้า ยอมรับเช่นกันว่าการซ่อมรถยนต์คันดังกล่าว ตามรายการที่ หนึ่งถึงห้า ซ่อมเสร็จประมาณกลางปี สองห้าสามแปด ส่วนรายการที่ หกถึงสิบเอ็ด ซ่อมเสร็จประมาณปลายเดือนธันวาคม สองห้าสามแปด และเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเมื่อเดือนมกราคม สองห้าสามเก้า และได้นำรถยนต์ไปส่งมอบที่สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบท ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าสามเก้า คำให้การดังกล่าว เป็นคำให้การที่ใกล้ชิดกับวันเกิดเหตุ ย่อมมีความน่าเชื่อถือ จึงรับฟังเป็นที่ยุติได้ว่า รถยนต์คันดังกล่าวยังซ่อมไม่แล้วเสร็จ ส่วนการดำเนินการสอบสวนผู้ฟ้องคดี แม้ล่าช้าภายหลังวันเกิดเหตุถึง สิบสอง ปี แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ได้ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง และชี้มูลความผิดภายในอายุความตามที่กฎหมายกำหนด และเปิดโอกาสให้ผู้ฟ้องคดีได้ใช้สิทธิในกระบวนการยุติธรรม ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้อย่างครบถ้วนแล้ว การดำเนินการไต่สวนของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง จึงเป็นไปตามรูปแบบขั้นตอนและวิธีการตามที่กฎหมายกำหนด ดังนั้น การที่ผู้ฟ้องคดีซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ ในงานจ้างซ่อมรถยนต์ส่วนกลาง หมายเลขครุภัณฑ์ชพศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทราบว่าผู้รับจ้างยังซ่อมรถยนต์ไม่แล้วเสร็จตามวันเวลาที่กำหนด อันเป็นการผิดสัญญาจ้าง แต่ยังลงลายมือชื่อตรวจรับพัสดุในใบตรวจรับงานซ่อมรถยนต์ว่า งานซ่อมแล้วเสร็จเรียบร้อยถูกต้อง อันเป็นเท็จ เพื่อให้สามารถนำเอกสารมาเบิกเงินค่าจ้าง ซ่อมรถยนต์ให้แก่ผู้รับจ้างไปก่อน จึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามข้อ เจ็ดสิบเอ็ด วงเล็บสอง ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการพัสดุ พอศสองห้าสามห้า ทำให้ผู้รับจ้างได้รับประโยชน์ ซึ่งเป็นการแสดงเจตนาให้เห็นว่าผู้ฟ้องคดีตั้งใจ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทำให้สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทได้รับความเสียหาย แม้ภายหลังจะได้ส่งมอบรถยนต์ที่ซ่อมแล้วเสร็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สอง ห้าสามเก้า ซึ่งความเสียหายส่วนนี้ระงับไปก็ตาม แต่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุก็ไม่ได้เสนอให้ผู้ว่าจ้างเรียกค่าปรับจากผู้รับจ้าง ซึ่งจะต้องถูกปรับเป็นรายวันในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสองศูนย์ ของราคาจ้างจากการส่งมอบงานล่าช้ากว่ากำหนดจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า วัน เป็นเงิน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันเป็นการทำให้ผู้รับจ้างได้รับประโยชน์ แม้ว่าผู้ฟ้องคดีจะไม่ได้รับประโยชน์ตอบแทน แต่ก็เป็นการทำให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่ไม่ควรได้รับ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง วินิจฉัยว่า พฤติการแห่งการกระทำของผู้ฟ้องคดี ถือว่ามีมูลความผิด โดยถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่ไม่ควรได้ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ อันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และกระทำการอันได้ชื่อว่า เป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสาม และมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. สองห้าสามห้า จึงชอบด้วยกฎหมาย
จากการวินิจฉัยในประเด็นแรกค่ะเห็นได้ชัดนะคะว่าเจตนากระทำเนี่ยเหมือนเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับจ้าง จึงถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แล้วในส่วนประเด็นที่สองล่ะคะเป็นอย่างไรต่อคะ
ในสำหรับในประเด็นแรกนะคะ ที่ศาลปกครองสูงสุดท่านได้วินิจฉัยไปแล้วนะคะว่าการลงนามตรวจรับงานทั้งที่ผู้รับจ้างยังซ่อมรถไม่แล้วเสร็จ แต่ผู้ฟ้องคดีไปรับรองว่าเสร็จเรียบร้อยถูกต้องนั้นเป็นเท็จ และทำให้ผู้รับจ้างได้ประโยชน์จากการไม่ต้องเสียค่าปรับนะคะ กรณีนี้ผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับประโยชน์ แต่ผู้รับจ้างได้ประโยชน์ มีเจตนาและเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วเรามารับฟังการวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในประเด็นที่สองกันค่ะ ประเด็นที่สอง คำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ ตามมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยว่า ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าการพิจารณาลงโทษผู้ฟ้องคดีมีความล่าช้าแต่อย่างใด โดยได้ปฏิบัติตามกรอบระยะเวลาและขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนด ตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้ฟ้องคดีได้อุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม คำสั่งผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการจึงชอบด้วยกฎหมาย ส่วนคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่สามที่ให้ยกอุทธรณ์นั้น เมื่อการพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎกพค ว่าด้วยการอุทธรณ์และการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ พศสองห้าห้าหนึ่ง กำหนดไว้ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามเห็นว่าผู้ฟ้องคดีกระทำความผิดวินัย และระดับโทษทางวินัยที่รับเหมาะสมแล้ว ไม่มีเหตุลดหย่อนโทษ และคำสั่งผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้น การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สามมีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี จึงชอบด้วยกฎหมาย ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษายกฟ้อง ซึ่งเป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ ฟ ยี่สิบทับสองห้าหกศูนย์ คำพิพากษาดังกล่าว เป็นอุทาหรณ์ที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ ว่าก่อนจะทำการตรวจรับพัสดุ จะต้องศึกษาระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการพัสดุ พศสองห้าสามห้า หรือพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองห้าหกศูนย์ ซึ่งจะมีผลใช้บังคับในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ เป็นต้นไป และข้อกำหนดในสัญญา ให้เข้าใจเพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบและข้อกำหนดในสัญญา และไม่ทำให้ราชการได้รับความเสียหาย หากกรรมการตรวจรับพัสดุ ตรวจรับพัสดุโดยไม่มีความรู้ ความเข้าใจในกฎหมาย ระเบียบและข้อกำหนดในสัญญา หรือละเว้นไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบหรือข้อกำหนดในสัญญา จนเป็นเหตุให้ราชการได้รับความเสียหาย อันเป็นการกระทำผิดวินัยที่ต้องถูกลงโทษทางวินัย และอาจเป็นความผิดทางอาญา ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญา ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ก็จบลงแล้วนะคะ คดีปกครองเรื่องนี้ ผู้ดำเนินรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ และนำไปใช้หากได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการต่างๆ ท่านผู้ฟังมีปัญหาหรืออยากรับฟังคดีประเภทไหนอย่างไรนะคะ สามารถส่งข้อความเข้ามาในคอมเมนต์ที่ช่อง YouTube หรือหน้าเพจ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกได้เลยค่ะ ผู้ดำเนินรายการจะได้จัดหาแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในเรื่องนั้นๆ มาไขข้อข้องใจให้กับท่านผู้ฟังในคราวถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งสามห้าห้าหรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง ห้าเก้า และอีกหนึ่งช่องทางค่ะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ